สี่ เรื่องที่คนไทยมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับจะมาไขข้อสงสัยนะครับ แล้วก็ แนะนำเทคนิคและก็แนวทางนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับพรบ คุ้มครองนะครับ ข้อมูลของส่วนบุคคลหรือ PDPA นั่นเองนะครับ ว่ายังไง คือเดี๋ยวผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มนะครับ ตอนนี้ เริ่มจะเอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไงดีอะไรยังไงดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเซลฟี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักทำคอนเทนต์เอ่อ YouTube หรือว่าจะทำคอนเทนต์ใน การทำตลาดออนไลน์หรืออะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องเข้ามาศึกษาข้อมูลนะครับ เพราะว่าจำเป็นมากนะครับ ในเนื้อหาที่แล้วเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ย ถ้าเราเข้าไปฟังเนี่ยนะครับ เราจะรู้เลยว่า บทลงโทษเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะ สูงมากนะครับ ก็คือค่าปรับสูงสุดเนี่ยนะครับ ห้าล้านบาทนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นเหตุผลนะครับ จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่เราต้องเข้ามา ศึกษาข้อมูลตรงนี้ให้ดีนะครับ ข้อมูลตรงนี้ให้ดีอ่ะทีนี้เรามาดูในหัวข้อแรกที่เราเข้าใจผิดกัน นะครับ เข้าใจผิดกันในในหัวเรื่องนี้เขาจะเขียนไว้ว่า สี่ เรื่องไม่จริงเกี่ยวกับ PDPA นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ที่รู้คือถ้าเราไม่ ไม่ควรทำหรือหลีกเลี่ยงได้ ก็ควรหลีกเลี่ยง อย่างเช่นนะครับ หนึ่งเลย การถ่ายรูปภาพ แล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ ติดภาพคนอื่น โดยเจ้าตัวไม่ยินยอมจะผิด PDPA ไหมนะครับ กรณีถ่ายรูปภาพนะครับ ถ่ายคลิปติดบุคคลอื่น โดยผู้ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายคลิป ไม่เจตนาและถ่ายการถ่ายรูปภาพเนี่ยนะครับ ถ่ายคลิปดังกล่าวไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหาย กับผู้ถูกถ่าย สามารถทำได้ หากเป็นการใช้ เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว อ่าเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวนะครับ วัตถุประสงค์ส่วนตัวยังไง อย่างเช่นเราไปเที่ยวไปถ่ายไปอะไรเงี้ย หรือมีงานมีอีเวนต์มีอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆ เราก็อาจจะต้อง นะครับหนึ่ง เอ่ออย่างเช่นถ้าเราไปสถานที่ที่เป็นสถานที่ปิดนะครับ เราอาจจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะคะ อะไรประมาณแบบนี้ แต่ถ้าเป็นในสถานที่เปิดนะครับ เราก็สามารถถ่ายรูปได้เช่นกัน แต่นะครับแนะนำว่าให้เราเบลอภาพเห็นไหมสมมุติว่าเราเราถ่ายรูปเนี่ย เราถ่ายรูปตัวเรานะครับ เราก็ควรจะเบลอภาพ ของเขาก่อน ก่อนที่จะออกอากาศเข้าใจไหมครับ คือเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอามาตัดต่อใช่ไหมเราก็จะต้องเอามาเบลอภาพ อาจจะดูไม่สวยแหละ แต่ ก็ป้องกันการผิด กฎหมายนะครับ เพราะว่ามันก็คือการละเมิดอย่างหนึ่งเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปภาพนะครับ คือมันก็จะมีตัวอย่างเยอะแยะมากมาย การถ่ายคลิป การถ่ายรูปภาพเนี่ย อย่างเช่น เป็นงานอีเวนต์ เป็นงาน รับปริญญา เป็นงานอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย มันจะต้องมีติดอยู่แล้วนะครับ มันจะต้องมีติดอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราอาจจะต้อง เอ่อหามุมไหมนะครับ เราอาจจะต้องเลือกมุม เราอาจจะต้องขออนุญาตใน บุคคลที่อยู่ในกลุ่มสถานที่นั้นๆ หรือว่านะครับ หรือว่าในการจัดงานเจ้าของงานนะครับ อาจจะต้องทำเป็นประกาศ อาจจะต้องทำเป็นอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ให้ให้เหมือน เป็นการประกาศว่าสามารถถ่ายรูปได้และไม่ผิดกฎหมายหรืออะไรประมาณแบบนี้ แต่ว่านะครับ ผมเชื่อว่ามันก็จะมีข้อ มันก็จะมีช่องว่างอยู่ดีสำหรับหลายๆท่านที่จะเอากฎหมายข้อนี้มาเล่น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ อันนี้คือถ้าเป็นไปได้ เราก็ควรไม่ถ่ายติดใครเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกไปมันค่อนข้างจะยาก อย่างเช่น งานรับปริญญา งานแต่งงานบวชงานอีเวนต์โหงานเยอะแยะมากมายเลย แต่ผมเชื่อว่างานเหล่านี้นะครับ จะเป็น บุคคลที่เข้าไปร่วมงานเนี่ยเขาก็คงไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสมาก ก็คงจะพูดและคุยแล้วก็ตกลงกันได้ แต่ว่าบางสถานที่อาจจะเป็นอย่างเช่น พวกร้านอาหาร อย่างเช่นพวกร้านอาหารอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็อันนี้ก็อาจจะต้อง เอ่อเขาเรียกศึกษาข้อมูลหรือว่าอาจจะต้องเอ่อคุยกับทางร้านอาหารจากทางโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ว่า ถ้าจะมีการถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยจะต้องทำยังไง เพราะว่าบางทีเราไปถ่ายรูปตามร้านอาหารเนี่ย บางทีเราเซลฟี่แต่ข้างหลังเราเนี่ยนะครับเขาอาจจะกำลังจะตักช้อนเอาเข้าปาก ก็เป็นจังหวะที่เขาอ้าปากเงี้ย หลายๆคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่สวยฉันไม่หล่อนะเธอมาถ่ายรูปฉันแล้วเธอเอาไปลงอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้แต่ถ้าเราเบลอเขาก่อนเราเอารูปภาพไปลงเนี่ยเราเบลอภาพเลยครับ เราเบลอภาพเขาก็เนี่ยทำเป็นภาพเบลอๆเงี้ยไม่ให้เห็นหน้าเขาหรือว่าจะเอา emotion มาปิดหลายๆท่านก็เริ่มเอา emotion มาปิดแล้ว เห็นไหมครับเอา emotion มาปิดหน้าเขาก็ได้ครับเพื่อความเพราะว่าบางทีเบลอภาพไปเนี่ยมันก็ดูไม่สวยงามใช่ไหมแต่ถ้าเราเอา emotion มาปิดเนี่ยนะครับอย่างน้อยไม่เห็นหน้าเขาแน่นอนแหละแต่ประเด็นต่อมาคือมันจะเห็นเสื้อผ้าเขา คือถ้าคนที่เขา จะใช้กฎหมายข้อนี้อันนี้คือในความความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะถ้าเขาบอกว่าอ้าวนั่นก็มันเสื้อผ้าของฉัน อะไรอย่างเงี้ยเพราะภาพที่เราถ่ายออกมาตอนที่ยังไม่โผล่ผ่านสื่อสาธารณะคือกฎหมายมันก็จะมีสองมุมเนาะแล้วแต่คนมองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เพื่อนๆก็อาจจะต้องไปลอง เอ่อจัดคอนเทนต์ทำอะไรต่างๆให้ให้ละเอียดนะครับว่าเราจะถ่ายรูปภาพยังไงการทำคลิปทำยังไงนะครับให้ติดคนอื่นน้อยที่สุดที่สุดนะที่สุดที่ที่ที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นไม่ได้เราอาจจะต้องไปทำสถานที่ปิดแต่เพื่อนๆที่เป็นชาว YouTube เนี่ยก็จะลำบากหน่อย ใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีต้องออกไปทำคอนเทนต์ข้างนอกไปทำอีเวนต์ข้างนอกอย่างเงี้ยก็จะลำบากก็ต้องเอ่อวางคอนเทนต์อะไรดีๆนะครับแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับถ่ายรูปติดคนอื่นได้เราจะเบลอภาพเขาก็ได้เราจะติด emotion ใส่ emotion ก็ได้นะครับทำได้หมดเลยเพียงแต่ว่าอย่าให้เห็นหน้าเขาก็พอนะครับหรือถ้าจำเป็นต้องเห็นหน้าก็อาจจะต้องมีการขออนุญาตหรือว่า ทำสัญญาเรื่องอะไรต่างๆกันนะครับอย่างน้อยก็ป้องกันตัวเราเองนะครับเพื่อนๆอ่ะคำถามที่สอง ที่เราจะมักผมเชื่อว่าเราจะต้องเข้าใจผิดก็คือ ถ้าทำคลิปหรือรูปภาพที่ติดคนอื่นไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย โดยบุคคลอื่นไม่ยินยอมจะผิด พี ดี PDPA ไหมนะครับสามารถโพสต์ได้นะครับหากใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว ไม่ใช่แสวงหากำไร สองข้อสองข้อนี้เนี่ยคล้ายกันนะครับแต่ข้อนี้เนี่ยคือถ้าอย่างเช่นเราไปรับงานไปรับจ้างเป็นอีเวนต์เห็นไหมอย่างเงี้ยที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าเป็นอีเวนต์ไง อันเนี้ยเห็นไหมแสวงหาการค้าขายและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับเจ้าของส่วนบุคคลอันนี้คือถ้าถ้าเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับเป็นแบบส่วนบุคคลเนี่ย แล้วไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับกับคนอื่นเนี่ยอันนี้ก็ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปทำเป็นอีเวนต์เอาไปถ่ายรูปเสร็จถ่ายรูปเสร็จแล้วเอาไปไปโปรโมททำโฆษณาทำนู่นนี่นั่นเพื่อหากำไรเนี่ยให้เข้ากับตัวเราเองหรือว่าองค์กรเนี่ย อันนี้คือเราต้องขออนุญาตเจ้าของข้อมูลก่อน เราต้องขออนุญาตเจ้าของภาพก่อนอย่างเช่นสมมติผมเป็นช่างภาพผมไปถ่ายรูปภาพลูกค้ามา ผมไปถ่ายรูปภาพลูกค้ามาเนี่ยผมก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าผมจะเอารูปภาพนี้ลงสื่อนะผมจะเอารูปภาพนี้ไปโปรโมทนะแบบนี้นะครับเหมือนเราไปทำวิดีโองานแต่งมาเราก็จะต้องแจ้งกับลูกค้าว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราไป ไปทำ เราจะเอาไปอ่า present นะเอาไปทำเป็นรีวิวนะหรือเราไปรีวิวร้านอาหารอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะต้องแจ้งเจ้าของคลิปก่อน เจ้าของข้อมูลก่อนแต่ครั้นี้เนี่ยเวลาเราไปตามถ้าเป็นแต่ครั้นี้มันก็จะมีข้อมูลต่อก็คือ คำว่าเจ้าของข้อมูลเนี่ย คือมันหมายถึงคนที่ที่อยู่แวดล้อมด้วยนะครับ มันหมายถึงเพื่อคนที่อยู่แวดล้อมด้วยถ้าเป็นเพื่อนเราอะไรเราเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เราไม่รู้จักหรืออะไรเงี้ยอันนี้ตรงนี้เราต้องวางวาง เขาเรียกอะไร community ดีนะครับวางคอนเทนต์ดีๆอย่าให้มันพยายามหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยงไม่ให้ติดผู้อื่น นะครับมันก็จะทำให้ เราหลีกเลี่ยงกฎหมายข้อนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายแล้วมีเฉพาะ เจ้าของข้อมูลก็คือเหมือนอ่ะแบบเหมือนเป็นลูกค้าเรามีแต่เฉพาะลูกค้าเราอันเนี้ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาเราสามารถทำได้ นะครับกับอีกอีกข้อนึงอ่ะข้อต่อมาอันนี้น่าจะกระจ่างเนาะก็คือทำยังไงก็ได้นะครับหลีกเลี่ยง แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นก็ต้องขออนุญาต นะครับขออนุญาต <laughs> แต่มันก็จะต้องมีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ นอกขอบเขตที่เรา กำหนดได้มันต้องมีอยู่แล้วครับเมื่อเวลาเราออกไปทำงานเนี่ยมันจะมีนอกคอนเซ็ปต์นอกขอบเขตการจำกัดคอนเทนต์ มันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาตรงนี้เราอาจจะต้อง ถ้าเราทำวิดีโอหรือทำคลิปหรือว่าเราถ่ายภาพหรืออะไรเนี่ยอาจจะต้องแจ้งนะครับเจ้าของสถานที่หรือบุคคลที่อยู่ในละแวกนั้นก่อนนะครับอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคือป้องกันนะครับ ตัวเราเองเพราะว่ากฎหมาย เขาเขาบอกไว้แล้วจริงๆ PDPA เนี่ยนะครับมีมานานมากแล้วนะครับเพื่อนๆถึงไม่มีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรนะที่จะไปถ่ายเซลฟี่แล้วติดภาพคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนไปกินข้าวอาจจะอยากเป็นพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัวอะไรเงี้ยครับแล้วเราไปถ่ายติดเข้ามาหรือดาราเงี้ยเราไปถ่ายติดดาราบางทีเขาอาจจะแอบไปเที่ยวกับกิ๊กหรืออะไรเงี้ย แล้วเราไปถ่ายติดเข้ามาแล้วเราเอามาโพสต์อ้าวเฮ้ย ลืมดูมีดาราคนนี้ติดมาหรือเออมีคนนั้นติดมามีคนนี้ติดมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ากฎหมายข้อนี้เขาห้ามเอาไว้ นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะทีนี้มาดูต่อในเรื่องของการติดกล้องวงจรปิดนะครับและไม่มีป้ายแจ้งเตือนนะครับผิด PDPA ไหมนะครับการติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับไม่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือน หากเพื่อป้องกันอาชญากรรมและรักษาความปลอดภัยกับเจ้าของบ้าน อ่ะทีนี้การติดติดยังไงล่ะเพื่อนๆครับสมมุติว่าเรามีบ้านอันนี้คือถนน นะครับอันนี้คือบ้านเรา นะครับอันนี้คือเพื่อนบ้านเรานะครับอันนี้คือรั้วรั้วบ้านเรา ถ้าเราติดกล้องวงจรปิดนะครับส่องไปทางนี้เนี่ย นะครับอันนี้มันก็จะติดบ้านมันก็จะติดบ้านเขา ถูกไหมครับจะติดบ้านเขาสมมตินี่ประตูบ้านเขาอันนี้ประตูบ้านเรา อย่างเงี้ยมันส่องไปนู่นเลยไปถึงบ้านเขาเลยนะครับเผื่อบางทีตรงนี้เขามีราวตากผ้าหรือมีอะไรเงี้ยหรือว่าเขาออกมาตากผ้าแล้วเผื่อบางทีเขานุ่งกระโจมอกอยู่หรืออะไรเงี้ยไม่สุภาพอันนี้เขาก็ไอ้นี่เราได้นะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะครับเวลาเราจะติดกล้องเราก็อาจจะต้องดูครับสมมุติว่าถ้าเราติดกล้องตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะ แล้วเราติดอาจจะติดเฉียงออกมาแบบนี้นะครับหรือติดเฉียงออกมาในตรงหมู่บ้านเราหรือสมมุติถ้าตรงนี้เป็นหลังบ้าน อันนี้เป็นละแวกบ้านเราก็อาจจะติดกล้องตรงนี้วิ่งเข้ามาทางนี้ตัวหนึ่งติดกล้องวิ่งมาอย่างนี้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้ ส่วนตรงนี้เราก็อาจจะติดเฉียงให้มันวิ่งออกมาทางนี้ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะติดเฉียงให้ออกมาแบบนี้เห็นไหมครับก็จะมาอยู่ตรงพื้นที่ตรงกลางซึ่งพื้นที่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมาดูต่อว่าเราติดเพื่ออะไรเพื่อเป็นการถ้าเป็นเพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรรมอย่างที่เขาบอกเนี่ย ก็ไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าการที่เราติดเนี่ยบางทีเราติดกล้องบ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราติดตรงนี้ส่องเข้าไปบ้านเขาอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันมันส่อเสียงนะครับมันมองได้สองมองสองมุมคือแล้วคุณจะไปป้องกันอะไรบ้านเขา ถูกไหมคุณจะไปป้องกันอะไรบ้านเขา นะครับเพราะว่าเวลากล้องมันมันมันไปเนี่ยเวลากล้องเนี่ยกล้องมันจะวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆกล้องมันจะไปอย่างนี้นะเป็นสามเหลี่ยมวิ่งยาวไปอย่างนี้ถ้ายิ่งอ่าถ้าเป็นยิ่งเป็นหน้ากว้างมากก็ยิ่งเปิดกว้างมากไปอีกเห็นไหมมันก็จะเปิดกว้างมากไปอีกก็ต้องอยู่ดูว่าเอ้ยแล้วเราจะติดยังไง อ่าอันนี้คือเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาก็จะดูวัตถุประสงค์ของเราเจตนาของเราว่าเราติดเนี่ยเพื่อป้องกันบ้านเราหรือว่าเราติดเพื่อต้องการไปส่องบ้านคนอื่นเขา โอเคไหมถ้าเราจะติดนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเป็นบ้านเรา นะครับบ้านเพื่อนนะครับ อันนี้คือหน้าบ้านสมมุติว่านี่คือรั้วบ้าน เราก็ไม่ควรจะติดแบบอย่างเงี้ยยิงตรงไปอย่างนี้ หรือถ้าเราติดมุมนี้ก็ไม่ควรจะยิงตรงไปอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งคือเขาเข้ามาตรงหน้าบ้านเขาตรงนี้อะไรเงี้ย นะครับ หรือติดมุมนี้อ่ะสมมติตรงนี้เป็นมุมบ้านก็ไม่ไม่ควรอ่ะบ้านนี้เหมือนกันเราก็ไม่ควรติดยิงออกไปทางนี้ เพราะว่าตรงนี้อาจจะมีเพื่อนบ้านอีกหนึ่งบ้านอยู่แต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าตรงนี้ไม่มีเพื่อนบ้านยิงออกมาได้เลยไหมได้เลยถ้าตรงนี้เป็นเป็นป่าทึบๆนะครับก็ยิงออกมาได้เลย อ่าถูกไหมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายิงยิงตรงอย่างนี้ก็ได้ถ้าเรามีบ้านเรายิงตรงอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ายังไงเนี่ยภาพมันก็อาจจะมีติดบ้างนิดนึงนะครับติดบ้างนิดนึงแต่ถ้าจะให้ดีคือถ่ายมุมนี้ก็ได้ให้มันเฉียงออกมาประมาณนี้ให้เห็นแค่ประมาณรั้วเรา ให้เลยออกมาได้นิดนึงนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะมากอย่างนั้นก็จะอย่างน้อยก็ยังดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องต้องทำความเข้าใจเรื่องของการติดติดกล้องนะครับเราต้องเลือกมุมให้ติดบ้านเพื่อนบ้านน้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านเราสนิทกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันเงี้ยนะครับแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอันนั้นอาจเป็นข้อยกเว้น อันนั้นอาจจะเป็นข้อยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ควรนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเราเป็นยังไงแต่ถ้าเรารู้จักกันกับเพื่อนบ้านแต่ขนาดเพื่อนบ้านเชื่อเถอะครับถ้าวันหนึ่งวันใดที่เราไม่ดีกันเนี่ยนะครับ เราก็ มันก็ไม่ดีอ่ะเออมันก็ไม่ดีอ่ะประมาณนั้น โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับว่าเราติดเพื่ออะไรนะ ตัวของกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อนๆก็ไปลองดูว่าตอนนี้ที่บ้านเนี่ยติดกล้องวงจรปิดยังไงนะครับทีนี้มา อีกหนึ่งอันข้อที่สี่นะครับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องให้ความยินยอมทุกครั้งก่อนนำเข้าข้อมูล ไปใช้ใช่ไหม ใช่ไหมนะครับ ในข้อนี้เขาบอกว่านะครับทั้งนี้หลัง ทั้งนี้หลักการข้างต้นอาจเปลี่ยนแปลงตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นกรณีไปอ่ะเห็นไหมเขามีเขามีเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆอันนี้คือรวมทั้งสี่ข้อนี้หรือเปล่านะครับอ่ะ ดูนะ ไม่จำเป็น ต้องขอความยินยอมหากผู้ใช้ข้อมูลดังกล่าวอันนี้คือไม่จำเป็นนะ หากผู้ใช้ข้อมูลดังกล่าวนะครับเป็น เป็นการทำสัญญาเป็นการทำตามสัญญาคำว่าการทำตามสัญญาก็คือสมมติว่าสัญญาหนึ่งปี เกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกินหนึ่งปีแล้วสมมติถ้าเกินหนึ่งปีแล้วตรงเนี้ยเขาเขาต้องขออนุญาตเราแต่ถ้าอยู่ในสัญญา ก็ไม่จำเป็น อ่าเห็นไหมมันกฎหมายมีช่องว่างนะครับเพื่อนๆต้องลองดูนะว่าอ่าอย่างเช่น เบอร์โทรศัพท์เรา ทำไมมีประกันโทรมาหาเรา ซึ่ง เราอาจจะไม่เคยให้การยินยอมก็ได้หรือเราอาจจะเผลอเลอไปเราก็ต้องไปดูต่อว่าแล้วมันมีสัญญาไหมถ้ามันมีสัญญาเราต้องรีบไปยกเลิก ถูกไหมครับเราต้องรีบไปยกเลิกบอกว่าเราไม่รับแจ้งข้อมูลข่าวสารใดๆทั้งสิ้นผ่านเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับมันก็จะไม่มี เอส เอ็ม เอส หรืออะไรวิ่งเข้ามานะครับเพื่อนๆประกันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มนะครับอ่ะมาข้อต่อมาเป็นการใช้ที่มีกฎหมายให้อำนาจ อ่าเป็นการใช้ที่มีกฎหมายให้อำนาจก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ อาจจะเป็นคดีความหรือเป็นอะไรที่ต้องใช้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็จะมาดูตามขอบเขตนะต้องคือต้องดูตามขอบเขตที่ต้องใช้ จะอยู่ในขอบเขตของการใช้ เห็นไหมตรงนี้นะที่มีกฎหมายกฎหมายให้อำนาจนะครับมันก็ต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายจะไม่เลยข้อกฎหมายข้อนั้นๆที่ต้องใช้ อย่างเงี้ยอาจจะอาจขออาจเช่นขอแผนที่บ้านขอที่อยู่บ้านขอเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นประมาณแนวอย่างนี้นะครับซึ่งก็อันนี้กฎหมายข้อนี้กฎอ่ากฎไอ้พรบตรงนี้เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันระยะยาวว่ามันจะจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นยังไงอ่ะมาดูข้อต่อไป ข้อที่สามเป็นการใช้เพื่อรักษาชีวิตหรือ ร่างกายของบุคคล อ่าอันนี้ก็เหมือนก็เป็นเรื่องของศีลธรรมแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ลองดูถ้ามันเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ ทำร้ายตัวเราหรืออะไรมากเนี่ยเราก็อาจจะตรงนี้เขาก็เลยเป็นไว้เป็นบ้างเอาไว้เนาะนะครับแล้วก็ข้อสี่เป็นการใช้เพื่อค้นหาวิจัยทางสถิติ อันนี้ก็อาจจะจะได้อย่างเช่นทำสถิติเหมือนเหมือนกทมทำสถิติน้ำประปาไม่ไหลพื้นที่นั้นพื้นที่นี้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้อันนี้คือผมยกตัวอย่างนะไม่ไม่ได้ก้าวล่วงนะครับเพื่อนๆก็คืออาจก็อาจจะเป็นอย่างนี้เรื่องของสถิติเพราะว่าตรงนี้มันอาจต้องใช้จำนวนประชากรต้องใช้ที่อยู่ต้องใช้อะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาเป็นข้อเกี่ยวเนื่องกันเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องรู้ไว้เช่นกันนะครับว่าเขาสามารถใช้ได้นะแต่ก็ จะอยู่ในสโคปของเขาตามที่กฎหมายข้อกฎหมายกำหนดทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ภายใต้ข้อกฎหมายนะ จะก้าวล่วงเกินตามที่เขากำหนดไม่ได้อยู่แล้วถ้าก้าวล่วงเกินขึ้นมาเราต้องไปดูต่อว่าแล้วมันก้าวล่วงเกินเราไหมถ้าก้าวล่วงเกินเราเข้ามานอกเหนือขีดจำกัดเนี่ยอันนี้เราอาจจะจะใช้กฎหมายข้อข้อนี้ได้นะครับก็คือในส่วนของกฎหมาย PDPA ได้นะครับ อ่ะข้อที่ห้านะครับเป็นการใช้เพื่อประโยชน์นะครับสาธารณะ ตรงนี้ผมว่ามันอ่าก็ดูเปิดกว้างนะครับประโยชน์สาธารณะเพราะว่าคำว่าสาธารณะนี่คือส่วนรวมมันอาจจะกว้างจนเกินไปก็ต้องไปดูต่อว่าประโยชน์สาธารณะตรงนี้เนี่ยนะครับมันก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับเราหรือเปล่าอันนี้คืออันนี้ในมุมของผมนะถ้าถ้าผมตีความหมายก็คือ ถ้ามันเป็นสาธารณะแต่มันสร้างความเดือดร้อนให้เรา แต่มันสร้างความเดือดร้อนให้เรา อันนี้ผมว่าไม่โอเค แต่ถ้าเป็นสาธารณะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้นะครับเชิงบวกอันนี้ผมว่าโอเค เห็นไหมครับมันมีข้อมันมีช่องว่างผมว่ามันมีช่องว่างอันนี้ก็ต้องต้องไปรอดูต่อว่า เป็นการใช้เพื่อสาธารณะสาธารณะแบบไหนอย่างไร นะครับข้อมูลอะไรที่เอาไปใช้ นะครับ แล้วจะส่งผลผลกระทบกับเราหรือเปล่า อ่าผมเชื่อว่าถ้าเป็นเป็นข้อมูลสาธารณะแล้วถ้ามันมีผลกระทบกับเราผมเชื่อว่าเขาก็คงไม่ให้ใช้หรอกครับถูกไหมแต่ก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะ ก็เพราะว่าอันนี้มันกว้างมากนะสาธารณะนี่คือกว้างมากเลยนะครับกว้างมากเลย เราไม่รู้เลยว่าอะไรอะไรที่หมายความว่าสาธารณะ จริงๆนะคำว่าสาธารณะนี่มันกว้างมากนะครับไม่ใช่นิดเดียวนะมันกว้างเหมือนมหาสมุทรเลย อืม มันตีความได้เยอะมากนะครับตรงนี้อันนี้ก็ก็ ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อที่หกเป็นการใช้เพื่อป้องกันผลประโยชน์และสิทธิของตน เป็นการใช้เพื่อป้องกันประโยชน์และสิทธินะครับสิทธิของตน อ่า ก็ ประโยชน์สิทธิของตนอันนี้คือประโยชน์ของเราใช่ไหม ประโยชน์ของเรา นะครับเพราะว่าของตนก็คือน่าจะเป็นของตัวเรา นะครับ อืม อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้ออันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ลองศึกษาข้อมูลนะครับเพื่อนเพราะว่ามีข้อมูลที่ให้เข้าไปศึกษาเยอะเนี่ยลองเข้าไปศึกษาข้อมูลใน Facebook ของ PDPA ของ Thailand ก็ได้นะครับเขาก็จะมีข้อมูลให้เราเข้าไปศึกษาเขาก็จะมีอะไรไอ้นู่นไอ้นี่นั่นมาให้เราเพราะฉะนั้นเราก็ลองเข้าไปศึกษาดูสิ่งเป็นมันมันคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรา หนึ่งคือปลอดภัยจาก บทลงโทษหรือว่ากฎหมาย ที่จะมาเอาผิดเราได้ถ้าเกิดว่าเรารู้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้นะครับตอนนี้เขาโปรโมทกันเขาคุยกันเขาเรียกไม่ได้โปรโมทเขาเขาคุยแล้วเขาพูดกันเยอะมากเพื่ออะไร เพื่อเป็นการป้องกันให้เราไม่กระทำผิด แล้วเราก็ไม่เสีย ไม่เสียสิทธิ์ด้วย แล้วก็ถ้าเราทำผิดบทลงโทษค่อนข้างจะสูงนะครับ สูงสุดเนี่ย ถ้าเราโดนข้อหาเดียวเนี่ย สูงสุด ห้าล้านนะครับ แต่ถ้าเราโดนหลายๆข้อหาเราโดนเลย โอ้ล่ม ล่มละล้มละลายเนี่ยนะครับ เพราะว่าโอ้ห้าล้าน สามล้าน หกแสน ห้าแสน โอ้โห ผิดข้อเดียวเนี่ย มัน โอ้โห เสียเงินมหาศาล ทุกวันนี้เรามีรายได้ยังแบบ น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะ เน้นย้ำเลย เพื่อนๆที่ ไปคอยโพสต์ ไปคอมเมนต์ ไปด่าคนนั้นคนนี้เนี่ย พอกฎหมายข้อนี้มาตอนนี้เพื่อนๆทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเขาสืบค้นมาได้ว่านั่นมันเป็นข้อมูลเป็นชื่อของเขาเอ่ยถึงเขาเนี่ยนะครับ เขาเอาความผิดเขาเอาผิดเราได้เลยนะครับ แล้วเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเสียเงินขั้นต่ำก็ ห้าแสนถึงหกแสนนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเป็นนักเลงคีย์บอร์ดกันไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะ ถ้าเขาเขาว่าเขาเอาผิดบอกว่าคุณมาละเมิดสิทธิของเขา อย่างเงี้ยนะครับ นะ ก็ฝากไว้นะครับ สี่เรื่องนะครับที่นะครับคนไทยเนี่ยนะครับมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA นะครับ หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งเริ่มต้นแล้วนะครับ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ฝากข้อมูลตรงนี้เอาไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ รวมรวมเนื้อหาสาระหลากหลายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำตลาดออนไลน์ แพลตฟอร์มหารายได้เสริม หรือข้อมูลต่างๆที่เราสามารถเอามาเปิดเผยได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ